พระองค์จึงบอกว่าเวลาเราคิดมาปุ๊บให้รีบทิ้ง เร็วที่สุด ดับภพให้ไวที่สุด ภพใหม่ก็จะไม่มี แต่เวลามันหลุดไปคิดเนี่ยเราไม่ทัน เราไปทันอีกทีตอนมันคิดไปไกลแล้ว แล้วค่อยรู้ตัว เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก หลุดไปคิดปุ๊บ คิดต่อไปสักพักเพิ่งรู้ว่าคิด อ้าวลืมลมแล้วดึงกลับมาที่ลม เห็นนะ ระหว่างเนี้ยเราเผลอตลอดเลย ตรงเนี้ยคือความเพลิน พระองค์สอนว่าให้เราละความเพลินคือทำความเพลินเนี่ยให้สั้นลงสั้นลงสั้นลง เรื่อยๆพระองค์จึงสอนให้เราละนันทิ ละความเพลิน คิดมาแล้วทิ้งสุขมาแล้วทิ้งทุกข์มาแล้วทิ้ง กลับมารู้ลมหายใจเข้าไว้ ตั้งจิตอยู่ที่กาย หลักการทำแค่นี้ไม่มีอะไรซับซ้อน
วิธีละนันทิตามพุทธวจนะ พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้ห้ามใจ หรือบังคับไม่ให้เพลิน แต่สอนให้เห็นตามจริงว่า นันทินั้นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน พระองค์ตรัสไว้หลายแห่งว่า เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า รูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เมื่อนั้น นันทิในขันธ์ทั้งห้าย่อมดับสิ้นไปโดยไม่เหลือ แก่นสาระที่ถูกต้องของการปฏิบัติวิปัสสนาตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้ตัดความคิด แต่ทรงสอนให้รู้เท่าทันความคิด การรู้เท่าทันคือสัมมาสติ การตัดความคิดคือสมถะแบบกดข่ม เป็นการใช้กำลังของสมาธิหรือเจตนาเข้าไปข่มความคิดไม่ให้ผุดขึ้น ซึ่งเป็นเพียงการสงบกิเลสไว้ชั่วคราว แต่ไม่ได้ทำลายรากเหง้าของกิเลส และไม่เกิดปัญญา การพยายามตัดทิ้งหรือห้ามความคิดที่ตนไม่พึงพอใจ ก็คือการสร้างวิภวตัณหา ความอยากให้ไม่มี ซึ่งยังคงเป็นการสร้างตัณหาและภพในรูปแบบหนึ่ง